สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะนำเสนอวิธีการใช้หนี้พ่อแม่นะคะ ใครที่ยังมีพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านถือว่าโชคดีมากนะคะ ที่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะ ใครที่ไม่เคยหาข้าวหาน้ำให้พ่อแม่ทานนะคะ มาฟังคลิปนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆนั้นจะตาสว่างแล้วก็สามารถทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นเจริญรุ่งเรืองได้ง่ายๆนะคะ ได้10วิธีนะคะ ในการใช้หนี้พ่อแม่ที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆนั้นเจริญขึ้น ลองทำดูนะคะ ถ้าหากว่าสมมุติว่า มีคนบอกว่า พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูนะคะ มีแต่ตากับยายเท่านั้นที่เลี้ยงดู แต่อย่างไรแล้วก็ตามนะคะ พ่อแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดอยู่ดีนะคะ หาโอกาสนะคะไปพบ กับพ่อแม่ของเราสักครั้งกราบท่านสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ แต่สำหรับใครที่ พ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็หมายถึงว่าเสียชีวิตไปแล้วนั้นนะคะ ก็ให้ทำบุญให้ท่านหมั่นอุทิศบุญให้ท่านเสมอๆนะคะ แล้วก็กรวดน้ำให้กับท่าน ท่านจะได้รับบุญจากการที่เรานั้นได้ กรวดน้ำไปให้และส่งผลบุญไปให้ทำให้ท่านนั้นได้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีนะคะทำให้ท่านนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับ10วิธีนี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะ แต่สำหรับปูเป้นั้นเชื่อนะคะ ว่าการที่เรานั้นนะ ทำบุญกับพ่อแม่นั้นนะทำให้ชีวิตของเราเจริญขึ้นจริงๆค่ะ10วิธีใช้หนี้พ่อแม่โดยหลวงพ่อจรัญมีดังนี้ค่ะ 1. จงสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือด น้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีก ข้อที่2ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และ ถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ ข้อที่3ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ ข้อที่ 4 ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือถอนคำพูด ไปขอขมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ ข้อที่ 5 บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาต สอนลูกหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ ข้อที่ 6 คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่ เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึก มาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีย์จัญไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้ชีวิต ให้ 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 ให้ทุกอย่าง เรียนสำเร็จแล้ว ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือจะนับประมาณ นั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ตัวอย่าง หนามแหลมใครเสี้ยม มะนาวกลมเกลี้ยงใครไปกลึง เด็กประถม 4 พ่อเมาเหล้าเมากัญชาเล่นการพนันแม่เล่นหวย ปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่อเมริกา หลวงพ่อสอนครั้งเดียวก็จำได้ บอกวันเกิด หนูซื้อขนมสองห่อ เรียกพ่อแม่มานั่งทั้งคู่แล้วกราบนะลูกนะ แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า ความผิดอันใดที่ลูกพลั้งเผลอ ด้วยกายวาจาใจ ที่คิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้ แล้วล้างเท้าให้พ่อแม่ ลูกไม่มีสตางค์ ลูกซื้อขนมมาสองห่อ ให้แม่ก่อนหนึ่งห่อ เพราะอุ้มท้องมา แล้วจึงให้พ่ออีกหนึ่งห่อ ลูกขอปฏิญาณตนว่า ลูกขอเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ แล้วจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ฟังแล้วน้ำตาร่วงส่างเมา ส่วนแม่ก็ร้องไห้เลย พ่อแม่ก็สัญญากับลูกเลิกอบายมุขทั้งหมด ข้อที่ 7 ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้าเข้าโฮเทล ข้อที่ 8 ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างนามพ่อชื่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกเป็นกาลกิณี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี ข้อที่ 9 ของดีของปู่ย่าตายาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะ หนีได้แน่นอน โยมมีกรรมฐาน มีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรัก บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนองทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไร เอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วยพ่อแม่ให้มา ก็ไว้เป็นที่ระลึกก็ยังดี อย่าเอาไปทิ้งขว้าง ข้อที่ 10 ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้า ขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลง ดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงาน ไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่างเรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้ เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่งไม่เคยเรียกเลย อาตมาให้นั่งกรรมฐาน พอ 7 วันผ่านไป พวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว อานิสงส์ผลบุญนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว